งานการศึกษาสถานฑูตนิวซีแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ที่ สาม ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์คึกคักไปด้วยนักเรียนและผู้ปกครองจำนวนมาก โดยมีนายโจนาธาน คิงส์ เอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน ร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำกว่า หกสิบห้า แห่งจากนิวซีแลนด์ ภายในงานมีการแนะนำระบบการศึกษาที่เน้นความเป็นเลิศทางวิชาการและการพัฒนาทักษะรอบด้าน พร้อมสิทธิพิเศษทุนการศึกษามูลค่ากว่า สอง ล้านบาท และตั๋วเครื่องบินไปกลับนิวซีแลนด์ฟรี นอกจากนี้ยังมีการเสวนาของคุณสู่ขวัญบูกุล และศิลปินสาวแพรวานิชาพัฒน์ศิษย์เก่านิวซีแลนด์ร่วมแบ่งปันประสบการณ์จริง ตอกย้ำว่านิวซีแลนด์เป็นหนึ่งในจุดหมายการศึกษายอดเยี่ยมของนักเรียนไทยและทั่วโลกค่ะ
Because they get long-term, long-term value and opportunities, academic excellence, they are taught critical thinking, creativity, independence, and they study in a welcoming, safe, inclusive environment in one of the safest countries in the world.
Yeah, sure. We're so excited to have more than sixty New Zealand world-class education providers here today, showcasing their offering to Thai students and, and parents. Uh, we have a range of scholarships available for the students as well, um, offered by the individual institutions, but of, of real value today is a scholarship, um, essentially a free flight available for students if they apply for uh, an offer of place for an institution today, um, or they apply within five days, they will get a free flight to New Zealand, um, which is a really unique offering uh, today.
ค่ะก็ทางท่านทูตนะคะได้มีโอกาสที่จะแจ้งว่านักเรียนนะคะที่นักเรียนไทยที่เดินทางมาที่นิวซีแลนด์นะคะนักเรียนนั้นได้มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมอย่างมากมายได้ค้นหาตัวตนนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอ่อที่ดีแล้วก็ปลอดภัยทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยผู้ปกครองมีส่วนในการที่จะเลือกประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เอ่อจุดหมายปลายทางในการเรียนต่อนะคะในตรงนี้ค่ะแล้วก็มากไปกว่านั้นเองนะคะในส่วนของทางคุณเต็มได้มีโอกาสที่จะพูดด้วยนะคะว่าในตัวงานการศึกษานิวซีแลนด์ในวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวของทุนการศึกษานะคะที่ให้แล้วก็ในส่วนของทุนการศึกษาที่จะสามารถจะให้นักเรียนเนี่ยได้รับตั๋วเครื่องบินฟรีไปที่นิวซีแลนด์ด้วยเช่นเดียวกันมากไปกว่านั้นเราก็มีในส่วนของห้องเรียนจำลองที่นักเรียนจะมีโอกาสที่จะมาทดสอบในเรื่องของการเรียนว่าระบบการศึกษาการเรียนการสอนของนิวซีแลนด์เป็นอย่างไรค่ะ
So there's close to three thousand uh, Thai students currently in New Zealand studying across our secondary schools, our English language schools, our polytechnics, and our universities and our private training providers. It's currently our fifth largest uh, source country of international students to New Zealand, so a really large group and growing group of students in New Zealand.
ปัจจุบันนะคะมีเด็กไทยสนใจที่จะไปเรียนที่นิวซีแลนด์อยู่ที่ประมาณ สามพัน คนนะคะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นอันดับ ห้า นะคะ ในการที่นักเอ่อเป็นเอ่อประเทศอันดับ ห้า ของนักเรียนที่ไปเรียนมากที่สุดของทางนิวซีแลนด์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับของประถมไปจนถึงระดับของอุดมศึกษา หรือว่าวิชาชีพต่างๆนะคะ ปัจจุบันก็มีนักเรียนที่สนใจไปเรียนที่นิวซีแลนด์มากขึ้นค่ะ
ตอนที่จะส่งลูกไปเรียนเนี่ยค่ะ เราคือเราเราเดินทางไปในนิวซีแลนด์เพื่อที่จะพูดคุยกับทุกโรงเรียนด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกเลยคือหนึ่งเนี่ยเรื่องการศึกษาพี่ขวัญต้องบอกว่าทุกวันนี้คือโลกมันเปลี่ยนไป โลกมันเป็นโลกที่ connect ถึงกันทั้งหมด ไม่ว่าอยู่จะอยู่จุดไหนในโลกเนี่ยถ้าอยู่ต้องการความรู้บางอย่างอยู่เข้าถึงมันได้ แต่สิ่งที่สำคัญพี่ขวัญมีความรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมที่ลูกเราจะต้องเติบโตขึ้นมา สิ่งนี้สำคัญมากพอๆกับวิชาการที่เขาจะได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นพี่ขวัญมีความรู้สึกว่าในเวลาที่พี่ขวัญหาโรงเรียนให้ลูก พี่ขวัญมองเรื่องของความเป็นเลิศเรื่องวิชาการในขณะเดียวกัน พี่ขวัญมองเรื่องของสังคมที่ลูกพี่จะต้องเติบโตขึ้นมา เพราะสิ่งนี้ สังคมที่ใครสักคนเติบโตขึ้นมา มันเป็นตัว shaping character mindset และตัวตนของคนคนนั้นที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะพี่ขวัญยืนยันว่าวิชาการในโลกนี้ มันเชื่อมต่อถึงกันหมด สำคัญที่สุดที่เรามองข้ามไม่ได้ และมันเป็นสิ่งที่จะติดตัวลูกเราไปตลอดชีวิต คือลักษณะของสังคมที่เขาจะเจริญเติบโตขึ้น ซึ่งในส่วนตัวพี่ขวัญรู้สึกว่านิวซีแลนด์ตอบโจทย์ทั้งสองด้าน ไม่ว่าจะเรื่องของวิชาการและสังคมที่ปลอดภัย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความปลอดภัยค่ะ แต่พี่ขวัญว่าในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากๆ ทั้งในเรื่องของ <coughs> บรรทัดฐาน ความคิดแล้วก็ค่านิยม นิวซีแลนด์ยังคงเป็นประเทศที่รักษา ความพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ของการที่ใครสักคนจะเติบโตขึ้นมาโดยที่มี mindset ที่ถูกต้อง และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พี่ขวัญต้องการมากที่สุด แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำไมพี่ขวัญเลือกนิวซีแลนด์ด้วยค่ะ พี่ขวัญบอกว่าตอนที่พี่ขวัญเลือกมัธยมเนี่ยเราเป็นคนเลือกให้ แต่พี่ขวัญบอกลูกเลยว่าตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่บังคับ พี่ขวัญรู้สึกว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยมันมันจบมันหมดยุคของการบังคับลูกให้ทำอะไรก็ได้ตามใจเราแล้ว มันหมดยุคไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นพี่ขวัญก็บอกลูกแค่ว่า เรียนจบเรียนจบมัธยมแล้วอยากจะต่อที่ไหนก็ได้ในโลก แล้วแต่แม่ support หมด แต่สิ่งที่เขาเลือกคือนิวซีแลนด์ anyway เพราะฉะนั้นพี่ขวัญว่าถ้าเขาไม่ได้รู้สึกมีความสุข หรือว่าที่นี่เป็นที่ที่ดีและเหมาะสมสำหรับเขา choice ในการต่อมหาวิทยาลัยคงจะเป็นประเทศอื่น แต่สิ่งที่เขาเลือกก็คือนิวซีแลนด์อยู่ดีนะคะ สิ่งที่พี่ขวัญเห็นแตกต่างไปพี่ขวัญว่าเมื่อเขาได้อยู่ในที่ที่เขาชอบใน environment ที่ถูกต้องกับเขา เราเห็นเขาพัฒนาในเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง การเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่ขวัญมีความรู้สึกว่าพี่ขวัญชอบตอนที่ เอ่อจะไปหามหาวิทยาลัยให้ลูก เราก็ทำเหมือนเดิมคือเราเดินทาง travel ใน <coughs> ในนิวซีแลนด์เพื่อที่จะคุยกับแต่ละมหาวิทยาลัย พี่ขวัญชอบคำคำหนึ่งมากของ professor ท่านหนึ่งที่พูดที่พูดกับเราก็คือว่าสำหรับมหาวิทยาลัยที่เนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้ grooming คนคนหนึ่งให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่เรา nurture เขาให้เขาได้เป็นในสิ่งที่เขาเกิดมาเป็น คืออันเนี้ยคือพี่ขวัญแบบโอเค เราเลือกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกเลือกแม่ก็เลือกเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
จริงๆแพรต้องตอบว่าตอนแพรไปคืออายุประมาณสิบห้าแล้วที่เลือกไปเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนเลือกให้ไป แล้วเพิ่งมารู้เหตุผลตอนที่เราไปถึงว่าเออเมืองมันแบบว่าผู้คนเขาน่ารักเขา nice แล้วมันปลอดภัยมากๆสำหรับการเจริญเติบโตในที่แบบเราอายุสิบห้าเพราะคุณแม่ไว้ใจให้เราไปอยู่ที่นู่นแล้วเราก็รู้สึกว่าการศึกษาดี เราก็ได้ทำหลายอย่างมากๆในขณะที่แบบว่าเราไม่เคยทำแล้วมันเหมือนต่อยอดแต่ที่ได้จริงๆเลยสำหรับแพรคือแพรรู้สึกว่าได้เรื่องความมั่นใจความได้เป็นตัวเองการกล้าพูดการกล้าทำในสิ่งต่างๆมันก็มีความกลัวว่าเราจะสื่อสารไม่ได้หนึ่งคือเราไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษเราแต่พอเราไปแล้วเราไปเรียนกับนักเรียนของนิวซีแลนด์ที่นู่นเลยไปเรียนในโรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเพื่อนนักเรียนนิวซีแลนด์ก็จะคอยบอกว่า you speak เลยเขาจะแบบว่า welcome เรามากๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นพื้นที่เป็นประเทศที่ปลอดภัยอีกประเทศหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าแพรมีลูกแพรก็อยากส่งลูกไปเรียนนิวซีแลนด์เหมือนกันถ้าสำหรับแพรแพรมองว่านิวซีแลนด์ไม่ใช่ประเทศที่ได้แค่ ไอ คิว ได้ อี คิว เยอะมากๆด้วยเพราะว่าสังคมดีมากๆแล้วก็ผู้คนในที่บอกไปอาหารอร่อยมากด้วย
I would encourage parents and children who are considering New Zealand as an education destination to come to this education fair today. You will be astonished at the number of schools and universities that are here, at the opportunities that they present, and we will welcome you to New Zealand and make sure that you have a wonderful experience if you choose New Zealand as your education destination. Welcome and come to the Education Fair.
ค่ะท่านทูตนะคะได้มีโอกาสที่จะฝากข้อความถึงผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักศึกษาทุกท่านที่สนใจไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะคะเรามีตัวของสถาบันการศึกษามากมายที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะแล้วก็ทุกคนก็จะได้มีโอกาสที่จะพบปะกับเจ้าหน้าที่หลายๆสถาบันด้วยกันนะคะแล้วก็ค้นพบข้อมูลของการศึกษานิวซีแลนด์เรายินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่ประเทศนิวซีแลนด์และเชื่อว่าทุกคนจะมีประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ประเทศของเราค่ะ